สวัสดีค่ะมาพบกับเสี่ยวเหยานะคะวันนี้เราก็มีข่าวคราวของผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันอังคารที่ผ่านมานะคะก็ยังอยู่ในช่วงของการสรุปหาข้อสรุปนะคะที่ว่าจะเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 อย่างไรนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ มีโครงการออกมาแล้วนะคะเป็นชื่อโครงการม33เรารักกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 นะคะแต่ว่ายังมีมติอยู่ก่อนนะคะว่าจะได้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นตั้งแต่ก็คือ 3,500 ถึง 4,000 แต่ว่าต้องรอ สรุปจากมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่จะมีประชุมกันในวันอังคารที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะก็คืออย่างเร็วที่สุดเลยก็คือจะประชุมกันในวันอังคารหน้าแล้วอย่างช้าสุดก็จะเป็นอังคารถัดไปนะคะแต่ว่าในส่วนจากเกณฑ์เดิมใช่ไหมคะจะต้องมีอายุ 18 ปีมีเงินได้ 300,000 บาทแล้วก็มีบัญชีเงินฝากนะคะ ไม่ถึง 500,000 บาทก็จะเข้าเกณฑ์แต่ว่าตรงนี้เขาจะตัดเกณฑ์ตรงนี้ออกไปเพราะว่าเขามองว่าถ้าเอาเกณฑ์ในส่วนของรายได้มาใช้เป็นคุณสมบัติในการวัดว่าเยียวยาตรงนั้นอาจจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งหรือแตกความสามัคคีกันในที่ทำงานดังนั้นเขาก็เลยจึงมีโครงการม33เรารักกันนะคะบางทีฐานเงินเดือน ก็คือทำงานในที่เดียวกันบางท่านได้เงินเดือน 25,000 อีกคนนึง 26,000 อีกคน 27,000 เงี้ยผู้ที่ได้ 26,000 27,000 ก็จะไม่ได้รับการเยียวยาประกันสังคมใช่ไหมคะคนที่ 25,000 ก็คือรายได้ต่อปีก็คือ 300,000 บาทตัวตรงนั้นก็อาจจะได้เกณฑ์เยียวยาตรงนี้อาจจะทำให้มองว่าทำงานที่เดียวกันแต่ว่าจ่ายประกันสังคมเหมือนกันทำไมอีกคนนึงได้อีกคนฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็ต้องการให้ไม่อยากให้เอาเรื่องในเรื่องของรายได้นะคะมาวัดในการเป็นเกณฑ์ตรงนี้เขาก็เลยตัดออกมาเหลือคุณสมบัติเดียวว่าถ้ามีเงินฝากเกิน 500,000 บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูมติคณะรัฐมนตรีนะคะที่จะประชุมกันในวันอังคารหน้ากันก่อนนะคะว่าจะยังไงเพราะว่า ก็อยากให้ได้กันทุกคนนะคะในส่วนของเยียวยาประกันสังคมนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นข่าวดีหรืออะไรต้องรอกันที่วันอังคารนะคะแต่ว่าในส่วนของตรงนี้อาจจะได้ 3,500 หรือ 4,000 นะคะเป็นเวลา 1 เดือนนะคะในอาจจะจ่ายคือคาดว่าจะจ่ายให้ในเดือนมีนาคมนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายให้เราเป็นเงินสดนะคะจะโอนผ่านแอปเป๋าตังให้เรา ใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังก็สามารถ อัปเดตรออัปโหลดรอติดตั้งไว้รอก่อนก็ได้หรือว่าถ้าใครมีก็สามารถอัปเดตเวอร์ชั่นของเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะเพื่อเป็นการรองรับแอปเป๋าตังในส่วนของการเยียวยาประกันสังคมนะคะนี่ก็รอดูกันก่อนนะคะว่าจะมีเกณฑ์พิจารณาอย่างไรที่ไม่โอนเป็นเงินสดเพราะว่ากลัวว่าจะเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะก็ต้องการโอนเงินมาให้เราในแอปเป๋าตังเพื่อเป็นการไปซื้อของใช้อุปโภคบริโภคมาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยไทยของเราไปก่อนนะคะอันนี้ก็ ก็ต้องบอกว่าไม่ได้โอนเป็นเงินสดนะคะจะโอนมาเหมือนกับเราชนะนะคะจะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตัง แล้วก็ให้เราไปซื้อของนะคะแต่ว่าจะมีกำหนดระยะเวลาหรือไม่ก็ต้องดูก่อนนะคะแต่ว่าก็คือให้ระยะเวลา1เดือนอาจจะเป็นเงิน 3,000 หรือ 4,000 บาทเดี๋ยวต้องรอดูกันก่อนนะคะอันนี้ก็เราก็มีข่าวคราวของการเยียวยาประกันสังคมเนาะจะหากมีข้อสรุปที่แน่ชัดเดี๋ยวจะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อเรื่อยๆนะคะยังไงก็อยากให้เยียวยาผู้ประกันตน มาตรา33เนาะมาตรา33เรารักกันนะคะม33เรารักกันอันนี้ซึ่งอยู่ในโครงการนี้ก็อยู่ที่เดียวกันจ่ายประกันสังคมเหมือนกันก็อยากให้ได้รับสิทธิ์เหมือนกันเยียวยาเหมือนกันนะคะยังไงก็ต้องรอดูนะคะมติคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกันก็คือวันอังคารนะคะแต่ว่าอังคารที่9กุมภาพันธ์แต่ว่าอย่างช้าก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะคะยังไงก็ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา33รอลุ้นกันอีกนิดนึงนะคะรอกันอีกนิดนึงเพราะคาดว่าจะได้รับการเยียวยาอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าจะเป็นจำนวนเงินเท่าใดเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันในครั้งต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวของม33เรารักกันนะคะมาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านสมหวังกับการเยียวยาที่รอคอยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ